ผมจะสาธิตการติดตั้งประตูห้องน้ำ
คลิปนี้คุณดูแล้วคุณจะได้ความทนทานและประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำประตูห้องน้ำอลูมิเนียมนะครับ และนี่ก็คือประตูที่จะติดตั้งเป็นประตูแบบอลูมิเนียมไซส์มาตรฐานครับซึ่งประตูนี้ผมได้ทำเองและก็มีคลิปที่ผมสาธิตการทำไว้แล้วเลื่อนดูได้ที่หน้าช่องเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจจะทำเองบ้างก็สามารถดูการทำได้นะครับ อันนี้ก็คืออลูมิเนียมฉาก1 คูณ 1 นิ้ว ผมจะมาทำแทนวงกบนะครับ ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายพอสมควร ถ้าประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะมาเจาะเพื่อประกอบให้เป็นวงกบกันก่อนเลยนะครับ ส่วนนี้ผมจะใช้รีเวทมายึดเพราะผมคิดว่าทนทานกว่าการใช้สกรูยึดส่วนเพื่อนๆคนไหนจะใช้สกรูก็ได้นะครับ ส่วนบานพับผมใช้ 3 อันต่อประตู 1 บานนะครับ นี่ก็คือการพับประตูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาวัดระดับที่ขอบประตู และที่สำคัญเราต้องดึงให้ได้องศาที่ตรงนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย องศาพอดีแล้วเรามาเจาะวงกบกัน จากนั้นก็มาติดตั้งที่ขอบประตู แล้วเราเอาปากกามาแต้มตรงที่เราต้องการเจาะใส่สกรูหัวระเบิดครับ เริ่มเจาะกันเลยนะครับ การเจาะนี้ผมแนะนำให้เจาะตรงกลางหน่อย ไม่ต้องชิดขอบแบบผมนะครับ เพราะขอบนี้อาจจะแตกง่าย แนะนำให้เลือกที่มั่นใจปลอดภัยไว้ก่อนเลย แล้วเรามาเคาะหัวระเบิดยัดเข้าไปเลย ส่วนด้านนี้เราก็จะใช้ฉากแบบนี้เหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับ วัดระดับให้ตรง 90 องศาเหมือนกัน แล้วก็เจาะเหมือนเดิม ก็ใส่หัวระเบิดเช่นกันนะครับ หัวระเบิดผมจะใช้ขนาด2 หุนครับ ตอกยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ยิงสกรูครับ ลองปิดแล้วเรามาแต้มสีปลายปากกากัน เพื่อเจาะทำที่ล็อกประตู เราขยายรูให้หลวมๆหน่อยนะครับ เพื่อง่ายต่อการล็อกประตู โอเคแล้วครับ ล็อกได้แล้ว ส่วนการปิดเหล็กฉากนี้ เราก็จะจับเทียมนะครับ แล้วฉาบปูนปิดไม่ให้เห็นประตูห้องน้ำของเราจะได้ดูดีดูสวยงาม ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เราก็ฉาบกัน เรามาเริ่มฉาบกันเลยนะครับ โอเคเลยครับ ประมาณนี้ กับประตูห้องน้ำที่สวย ทนทานประหยัดค่าใช้จ่าย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ